สวัสดีค่ะทุกๆคนจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเพื่อนฝูงลูกหลานทุกๆคนนะคะ ครัวแม่หญิงก็เปิดอีกแล้วนะคะ หลังจากบ่ได้เปิดหลายมื้อจ้ะ สาวชัยภูมิลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลนะคะเนาะจ้ะ มื้อนี้หญิงกะสิมาอบไก่นะคะ ที่ว่าหญิงหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะคะเนาะจ้ะ กะสิตำแตงกินกับอบไก่นะคะ <laughs> เป็นข้าวแลงค่ะ โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะว่าหญิงเฮ็ดอีหยังแน่ สูตรๆมั่วๆไปนะจ๊ะเนาะจ้ะ บ่รู้แซ่บบ่แซ่บ เฮากินของเฮาผู้เดียวจ้ะ <laughs> โอเคค่ะ มาค่ะ อุปกรณ์กะสิมีประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย คือกระเทียม หอมแดง ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องหยังเลิศๆ เพอร์เฟกต์มากมายนะคะ เอาไปตำนะคะ ส่วนนี้แล้วก็เฮามาปรุงเครื่องด้วยซอสหอยนางรม กระเทียมผง ซีอิ๊ว ซอสฝาเขียว น้ำตาลนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็หญิงใส่น้ำมันงานะคะ เพราะหญิงชอบมากนะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ จะเอาส่วนนี้ไปตำนะคะ ถึงสิบ่รู้ว่าสิถูกสูตรหรือบ่ถูกสูตรบ่รู้นะคะ แต่ที่แน่ขอมีสามสี่อย่างนี่ก็แซ่บแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็หอมแล้วไก่เฮานะคะ หญิงสิหมักไว้หนึ่งคืนนะคะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตำกันเลยค่ะ แล้วก็ไปปรุงเครื่องกันจ้ะ โอเคค่ะ มาจ้ะ เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ นี่เนาะ ตำหญิงตำ โอ้ ตำแตง <laughs> ตำแตงค่ะ ผักกะเหี่ยวเหี่ยวนะคะ ผักกาดแก้ว แต่ว่าเป็นหยังดอกจ้ะ กินไป ถึงเขาสิเป็นสีนี้แต่เขากินก็แซ่บคือเก่าค่ะ สีนี้ก็แซ่บนะจ๊ะเนาะ หญิงตำใส่กุ้งพร้อมนะคะ สีสันของไก่ค่ะ แซ่บ มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ตั้งใจกินไก่กับตำแตงเท่านั้นค่ะ ข้าวแลง กุ้ง ล้างอย่างดีนะคะ ผักมีส่ำนี้ค่ะ แซ่บอีหลีจ้ะ เสียดายบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าหญิงนี่สิมีปัญหาเรื่องข้าวเหนียวนะคะ คือแบบยามมื้อแลงกินแล้วมันอืด มันแบบเนาะ อายุหลายแล้วบัดนี้ร่างกายเราแบบเวลากินเข้าไปค่ะ มันบ่คือแต่กี้ค่ะ ยอมรับเลย ถ้ากินก็ต้องกินยามมื้อเช้าอะฮะ มื้อยามเที่ยง กินทีเดียวเลย แต่ว่าถ้าหญิงก็ยากนะคะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กินที่ยามแลงทีเดียวเลยค่ะ ซังเจ้าของคัก บ่แม่นว่ามีแต่แม่หญิงหรอกค่ะเป็น ทุกคนต้องเป็น อายุหลายขึ้นแล้ว กินแล้วมันสิแน่นนะคะ เหมือนว่า มากินข้าวเหนียวทั้งสั่งสม ขออนุญาตค่ะ ถ้าเธอยังเป็นเด็กกว่าฉัน เธอจะไม่เข้าใจ <laughs> ถ้าคนอายุประมาณเฮานี่สิรู้กันแล้วนะคะ หรือว่าผู้เฒ่ากว่าเฮาอีกสิจ้ะ เพิ่นสิรู้ คือร่างกายเฮามันบ่คือเก่าอีหลีจ้ะ มันอืดมันหย่ำ ถ้ากินคือได้สมัยแต่กี้เป็นวัยรุ่นหรือเป็นเด็กน้อยคะ จะดีใจมาก เพราะข้าวเหนียวเป็นของโปรดของหญิงเลย หญิงกินบ่เป็นตาแซ่บจ้ะ เพราะว่า เป็นคนกินบ่เก่งนะคะ ผัก เหลียวบ่เห็นเต็มที่ค่ะ เพราะว่าโต๊ะนั่งมันบ่ทันได้ ไก่ ผัก ค่ะ แต่ม่วนนะจ๊ะ เฮ็ดยูทูบนี่เฮาก็บ่ได้คาดหวังหยังมากมาย ก็พอม่วนๆ นะจ๊ะเนาะ ก็คือจั่งแบบ มันเป็นของเจ้าของเอง เพราะว่าหญิงเป็นคนแบบถ่ายวิดีโอ ปกติก็มีเฟซบุ๊ก ถ่ายวิดีโอม่วนกรุ๊ปของเจ้าของอยู่แล้วเสียจ้ะ แต่พอมีช่องของเจ้าของก็ เราอยากทำอะไรก็ทำ ชีวิตของเรา เราม่วนๆ กรุ๊ปสินะจ๊ะ ม่วนๆ ไป บ่ได้คาดหยังมากมาย เพราะหญิงก็บ่ได้เป็นแบบโปรเฟชชั่นอลหยังแล้ว <laughs> จั่งซี้จ้ะ ก็ม่วนๆ ไปนะคะเนาะ แต่อย่างน้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ หญิงก็ม่วนเด้ ทุกคนอย่าเบื่อนะคะ แวะมาเที่ยวช่องหญิงบ้างนะคะ แล้วเข้าประตูหน้าบ้าน มาหาแม่หญิงนะคะ หญิงอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ตื่นเช้ามาแล้วแต่จักโมงก็ซ่าง แต่ไก่แซ่บค่ะ แบบว่ามีแบบ มีกลิ่น มีหยังเขาเอิ้นนะคะ แซ่บ เริ่มอิ่มแล้วค่ะ หญิงกินได้ส่ำนี้จ้ะ ครับ จ้า ครับ มา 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 มาเร็ว
โอ้ my god <laughs> เผ็ด เผ็ดจริงๆ ค่ะ สุดยอด หญิงว่าหญิงกินเผ็ดได้แล้วเด้อนี่เนาะค่ะเนาะ จ้า โอเคค่ะ ทุกๆ คนจ้า หญิงขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งแม่หญิงพาม่วนนะจ้าเนาะ หญิงขอให้ทุกคนติดตามรับช่องแม่หญิงพาม่วนเด้อจ้าเด้อ ให้กำลังใจหญิงแหน่นะคะเด้อ มาเบิ่งหญิงแหน่เด้อจ้า ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า อีหยังผิดพลาดได้หญิงขออภัยนะคะ กินเสียงดัง อีหยังแหน่กับขออภัยโทษนะเพคะ แม่หญิงแห่งเมืองทิพย์นะจ๊ะ <laughs> จ้า จ้า มื้อนี้แล้วเนาะ ขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่นะจ้ะเด้อ มื้อนี้เนาะ วันที่ 31 ก็เป็นวันที่ 1 ของเมืองไทยนะคะ จ้ะ หญิงขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจริญรุ่งเรือง ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ หญิงรักทุกคนนะคะ I love you guys so very much นะคะ ฝันดีค่ะ ประเทศไทย รอฟังลุ้นเลขประเทศอเมริกาอยู่นี่ หญิงก็สิไปนอนพักผ่อน รอฟังข่าวดีว่า อันอีพ่ออีแม่สิถืกเลขบ่นะจ๊ะ สาธุ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เลิฟเลิฟทุกคนนะคะ จ้า บ๊ายบายค่ะ เผ็ดค่ะ บายค่ะ